สวัสดีครับ เราทีมงาน Up Solution นะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมา Review ในส่วนของตัวจอ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งตัวจอ แอล อี ดี ตัวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของ CASKA ซึ่งได้รับอุตสาหอุตสาหกรรมรถยนต์ ไอ เอส โอ หนึ่งหกเก้าสี่เก้า นะครับผม ตัวจอนี้มีขนาด แปด นิ้วนะฮะ ความละเอียด หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้าน Pixel นะครับ เป็นของ TOYOTA CAMRY นะครับ ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้เนี่ย จุดสำคัญของตัวนี้มี จี พี เอส ในตัวด้วยนะฮะ รองรับในส่วนของ Dual Digital ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แม้กระทั่งในส่วนของ ที วี Digital ตัวนี้ก็รองรับเหมือนกันนะฮะ เรามาดูกันว่าฟังก์ชันที่ สำคัญสำคัญหรือว่าฟังก์ชันที่น่าสนใจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม อย่างในส่วนของตัวนี้นะครับ ที พี เอ็ม เอส เนี่ยจะเป็นในส่วนของฟังก์ชันที่รองรับอุปกรณ์ตรวจสอบลมยางนะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างได้รับความนิยมเหมือนกันในส่วนของฟังก์ชันนี้นะครับผม ฟังก์ชันต่อไปในส่วนของตัว cam คือตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการใช้กล้องหลัง โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย ลูกค้าหรือว่า ผู้ที่มีจอตัวนี้อยู่หรือว่ามีกล้องติดรถด้านหลังเนี่ยจะต้องเข้าเกียร์ถอยหลังก่อนถึงจะแสดงผลถูกไหมฮะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของทางของเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ แต่ว่าทางท่านเนี่ยสามารถกดแคมราเพื่อรอเพื่อดูดูกล้องหลังได้เลยนะครับผม โดยกล้องหลังของเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ให้อยู่นะฮะเป็นขอบเป็นกราฟิกแบบนี้นะครับผม มาดูฟังก์ชันต่อไป ฟังก์ชันต่อไปในส่วนของฟังก์ชัน phone นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมกันค่อนข้างสูงในรถปัจจุบันหรือรถรุ่นใหม่ๆณตอนนี้นะฮะ ซึ่งรายละเอียดของฟังก์ชัน phone นี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการ dial นะฮะหรือว่าโทรเข้าโทรออก นะครับผม โดยผ่านเชื่อมต่อการ ผ่านผ่านบลูทูธหรือเชื่อมต่อผ่านบลูทูธกับตัวโทรศัพท์มือถือของเรา แม้กระทั่งในส่วนของ History หรือประวัติในส่วนของการโทรเข้าโทรออกนะครับ ก็จะมีระบุให้อยู่แล้วนะครับผม ในส่วนของ Setting ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการ Setting เกี่ยวกับฟังก์ชันบางอย่างของตัวโทรศัพท์ เช่นการเชื่อมต่อโดยผ่านบลูทูธซึ่งทางท่านเนี่ยหรือว่าลูกค้าเนี่ยสามารถกด Pair Phone ได้เลย เพื่อเชื่อมต่อกับตัวมือถือของเรานะครับผม หลังจากที่มีการเชื่อมต่อแล้วเนี่ย ฟังก์ชันนี้มันทำอะไรได้บ้าง ถ้าเกิดว่าท่านมีการเชื่อมต่อระหว่างตัว จอของเรากับตัวมือถือแล้วเนี่ย ท่านสามารถเล่น music video อ่า music หรือเล่นเพลงจากมือถือได้เลยนะครับผม โดยตัวบลูทูธตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ เอ ทู ดี พี นะฮะ ซึ่งรองรับในส่วนของเสียงหรือ สัญญาณที่เป็นลักษณะของเสียงนะครับผมออกที่ตัวจอนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัวตัวตัวเล่น music นะฮะหรือจะเล่นผ่านตัวมือตัว ตัวมือถือเลยโดยตรงเลยก็ได้นะครับผม Redial คือจะเป็นการโทรซ้ำนะฮะถ้าเกิดมีการเชื่อมต่อปกติเนี่ยเราสามารถกดตัวนี้ได้เลยเพื่อโทรซ้ำในส่วนของเบอร์โทรล่าสุดที่เรามีการใช้งานไปนะครับผม เรามาดูฟังก์ชันต่อไปนะครับฟังก์ชันในส่วนของ วี ไอ อาร์ ซี ดี ก็คือฟังก์ชันตัวนี้ นะฮะฟังก์ชันของตัวตัวนี้อ่าตัวนี้เนี่ย ดียังไงต้องบอกก่อนว่าในส่วนของฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้สำหรับ Copy เพลงที่เป็นไฟล์ Audio โดยตัวเครื่องนี้สามารถรองรับได้ถึงหกสิบเพลง นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านต้องการที่จะฟังเพลง นะฮะ หรือกลัวแผ่นซีดีหายท่านสามารถ Copy เพลงที่อยู่ในแผ่นซีดีนั้นเนี่ยลงมาในตัวจอของเราได้เลยนะครับผม มาดูฟังก์ชันต่อไปฟังก์ชันต่อไปจะเป็นในส่วนของตัว rear rear หรือ R E A R E R ตัวนี้คือ rear เนี่ยฮะจะเป็นในส่วนของฟังก์ชันที่ต้องบอกตามตรงว่าเป็นเป็นฟังก์ชันที่ได้รับความนิยมณปัจจุบันเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าจะเป็นตัวฟังก์ชันที่ support ในสำหรับตัวจอหมอนที่ติดอยู่ด้านหลังนะฮะซึ่งเราจะจะเป็นภาษาในส่วนของภาษาทั่วไปอาจจะเรียกว่า dual zone นะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าทางด้านหน้าเนี่ย มีการเล่นแผ่น ดี วี ดี อยู่นะครับผมแต่ข้างหลังเนี่ยหรือจอหมอนเนี่ยต้องการดูในส่วนของความเป็นส่วนตัวเช่นอาจจะดูทีวีท่านสามารถกด ทีวีได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวตัวตัวจอด้านหลังเนี่ยจะแสดงผลเป็นตัว ทีวีให้นะครับผม ฟังก์ชันต่อไปในส่วนของตัว Radio อันนี้ Radio ก็คือจะเป็นในส่วนของ วิทยุทั่วไปที่สามารถรับฟังได้นะครับผมซึ่งธีมจะค่อนข้างดูดูสวยงามนิดนึงนะฮะ ฟังก์ชันต่อไปนะครับผมในส่วนของตัว ดี วี ดี ทีนี้เนี่ย ต้องบอกนิดนึงว่าในส่วนของ ดี วี ดี ที่เราทดสอบอยู่เนี่ยเป็น ดี วี ดี คอนเสิร์ตเรามาดูกันว่าความคมชัดมันมากแค่ไหนนะครับผม อ่า ต้องบอกนิดนึงว่าความคมชัดของตัวจอนี้เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับอย่างที่บอกเบื้องต้นไปว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้าน Pixel นะไม่ว่าคุณจะเอา ดี วี ดี หนังหรืออะไรก็แล้วแต่มาดูเนี่ยผมรับประกันได้เลยว่ามันให้ความคมชัดแน่นอนนะครับผมอีกอย่างหนึ่งในส่วนของตัวจอ แอล อี ดี ที่เป็นของแท้ของเราเนี่ย มันจะชัดทุกมุมมุมมองเลยนะครับแต่ไม่เพี้ยนถ้าเกิดเรามองด้านข้างหรือมองด้านบนก็แล้วแต่ความคมชัดของภาพยังคงคงเดิมอยู่นะครับ เรามาดูฟังก์ชันต่อไป สังเกตนิดนึงว่าการที่เราจะกลับไปหน้าปุ่ม Home เนี่ยฮะเราสามารถกดปุ่ม กดค้างบริเวณในส่วนของตัวจอได้เลย เราจะมีปุ่ม Home ขึ้นมานะครับให้เรากดปุ่ม Home นะครับผม เมนูต่อไปในส่วนของทีวีต้องบอกนิดนึงว่าในส่วนของทีวีตัวนี้เนี่ยมันสามารถรองรับในส่วนของดิจิตอลทีวีได้โดยที่ว่า ท่านจะต้องมีกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีโดยเสียบผ่าน เอ วี คือตัวนี้ นะครับผมสามารถเสียบผ่านได้และคือสามารถดูดิจิตอลทีวีได้นะครับผมฟังก์ชันในส่วนของ ยู เอส บี หรือ เอส ดี หรือ iPod สามารถเชื่อมต่อได้ปกตินะครับเพราะว่าเรามีสาย ยู เอส บี ให้อยู่แล้วนะครับผมลักษณะของสายพอร์ตจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นสายที่สามารถใส่ใส่ ยู เอส บี ได้ใส่ทำได้ได้นะครับผมทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันในฟังก์ชันหนึ่งซึ่งอาจจะไม่เรียกฟังก์ชัน หลักๆก็ได้แต่ว่าเป็นฟังก์ชันย่อยที่คอยปรับเกี่ยวกับเรื่องของตัวจอภาพแม้กระทั่งในส่วนของเสียงนะครับนั่นคือฟังก์ชันของคำว่า Setup นะครับเรามาดูกัน Setup ตัวนี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันย่อยๆออกมาในส่วนของ Spectrum เนี่ย Spectrum จะเป็นลักษณะของการพักหน้าจอซึ่งจะเป็นลักษณะรูป wave ขึ้นมาให้นะครับผม ส่วนของฟังก์ชันวิดีโอตัวนี้ นะฮะจะเป็นการปรับในส่วนของ bright หรือว่าแสงแม้กระทั่งล้อในส่วนของสีด้วยนะฮะคือสามารถปรับได้โดยผ่านตัวเมนูด้านบนนี้ได้เลย นะครับผม ในส่วนของ Sound Sound นะครับตอนนี้ต้องบอกนิดนึงว่าในส่วนของจอเนี่ยเรารองรับ ห้าจุดหนึ่ง Channel นั่นหมายความว่า คุณสามารถ ใช้ฟังก์ชันตัวนี้ได้โดยที่คุณไม่ต้องไปทำอะไรกับตัวรถเลยนะครับผมแต่ว่าคุณต้องมีในส่วนของลำโพง ทั้งเอ่อ ห้าจุดหนึ่ง Channel ด้วยนะฮะ ในส่วนของ Balance and Front Face ตัวนี้เราสามารถปรับได้นะครับผมว่าต้องการให้เสียงออกบริเวณลำโพงไหนได้มากมากที่สุดหรือหรือลักษณะง่ายๆคือมันก็คือทำ alignment นะครับผม ถ้าสามารถจิ้มที่ที่ตัวลำโพงได้ถ้าต้องการให้ลำโพงด้านหลังดังหน่อยก็สามารถปรับทำ alignment ได้ นะครับผมตำแหน่งมันจะขึ้นเป็นบวกสี่ขึ้นมานะฮะหรือถ้าเราไม่ชอบเราก็เป็นแบบมาตรฐานดีกว่านะครับผม ฟังก์ชันต่อไปคือ Control Control ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับฟังก์ชัน Calibrate ตัวจอเท่านั้นเองนะครับผมให้เราจิ้มทั้งหมดห้าจุด นะครับอันนี้คือเป็น Calibrate ของตัวตัวจอนะครับผมเรามาดูฟังก์ชันอีกอันนึงที่บอกไว้เบื้องต้นก็คือในส่วนของตัว Speed Navi หรือ จี พี เอส ที่อยู่ในตัวในตัวเจ้าจอตัวนี้นะฮะ Speed Navi ของเราเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าเป็นของแท้นะครับผมเราทดสอบกันดูเลย Speed Navi ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวล่าสุดณปัจจุบันลูกค้าหรือว่าท่านเนี่ยสามารถอัปเดตผ่านตัวเว็บไซต์ได้นะครับผม โดยความละเอียดของตัว Speed Navi เนี่ยจะมีในส่วนของพิกัดหรือว่าในส่วนของตำแหน่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันประมาณแปด อ่า แปดแสนกว่านะครับผม อันนี้จะเป็นคร่าวๆของตัว Speed Navi นะครับผม ทีนี้เราจะลองไปดูเรื่องของแผนที่กันหรือลองหาจุดที่น่าสนใจ ซึ่งท่านสามารถค้นหาได้ตามที่มันระบุได้เลยก็คือจะเป็นค้นหาผ่านชื่อค้นหาผ่าค้นหาสถานที่ใกล้เคียงก็ได้หรือจุดน่าสนใจก็ได้หรือแม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่อไป ฟังก์ชันต่อไปที่น่าสนใจจริงๆนะตอนนี้เนี่ยต้องบอกนิดนึงว่ามันเจ๋งจริงๆ ปกติทั่วไปฟังก์ชัน cam คือตัวนี้นะครับผมปกติทั่วไปรถทั่วหรือว่ารถทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาจะใช้กล้องหลังเนี่ยต้องเข้าเกียร์ถอยหลังเท่านั้นนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าเกียร์ถอยหลัง ถ้าท่านสามารถถ้าท่านอยากดูว่ากล้องหลังมันเป็นยังไงเนี่ยท่านสามารถกดฟังก์ชันนี้ได้เลย นี่ครับกล้องถอยหลัง นะครับผม การ present อาจจะมีการ ซ้ำกับเมนูนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะฮะตรงนี้เนี่ยในส่วนของตัวการ pre-review หรือว่าการ present เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดลูกค้าสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเราได้นะครับที่ร้าน Up Solution นะครับที่ Fortune ชั้นสามนะครับห้อง สามศูนย์หนึ่งสี่ ถึง สามศูนย์หนึ่งหก นะครับในส่วนของรายละเอียดเนี่ยลูกค้าสามารถโทรสอบถามเราได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง สอง นะครับผมอันนี้จะเป็นเบอร์ร้านเลยนะครับหรือในส่วนของเบอร์โทรมือถือ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม สาม นะครับ ถ้าเกิดท่านสนใจปุ๊บท่านสามารถสอบถามเข้ามาได้นะฮะเราไม่ได้มีเฉพาะรุ่น Toyota Camry เท่านั้นเรามีทุกรุ่นนะครับโดยที่ว่า ต้องบอกนิดนึงว่าในส่วนของจอ CASKA รุ่นนี้เนี่ย เราจะเป็นลักษณะของ อี โอ เอ่อ โอ อี Fit นะครับนั่นหมายความว่าเป็นละเอ่อเป็น เป็นจอที่มีฟอนต์มาในตัวเลยซึ่งสามารถถอดของเก่าของท่านได้แล้วก็ใส่ของใหม่ของเราได้เลยโดยที่ท่านไม่ต้องไปซื้อหน้ากากเพิ่มนะครับผมยังไงติดปัญหาหรืออยากได้ข้อมูลหรือต้องการปรึกษาข้อมูลสอบถามมาที่เราได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ที่อยู่ไว้ด้านล่างในส่วนของการโพสต์นะฮะขอบพระคุณมากครับผม